มาแต่งหน้าพิซซ่าไข่กันนะคะ เราใส่กุ้งใส่อะไรไปแล้ว เดี๋ยวมาใส่ มอสซาเรลล่าชีสกันนะคะ พิซซ่าไข่ เจียวไข่ก่อนนะคะ แล้วมาทา ซอสมะเขือเทศ แล้วก็กุ้ง แฮม ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยชีส แค่นี้นะจ๊ะ ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราไปอบกันนะคะ เดี๋ยวออกมาดูกันนะจ๊ะ เอาไปอบก่อนเนาะ โอเค รอพิซซ่าไข่นะคะ รออบนะคะ 10 นาทีเจอกันจ้า มาลุ้นนะคะ พิซซ่า ไข่กันหน้ากุ้งหน้าแฮมนะคะ ออกมาแล้วนะคะ พิซซ่าไข่ค่ะ ร้อนร้อน นี่นะคะ เดี๋ยวมาท็อปปิ้ง เพิ่ม ด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ โอเค ใส่ลงไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าใครมารอ อุ้ย มีคนมารอกินพิซซ่าแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวมาตัดกันจ้า มาตัดกันนะจ๊ะ ว้าว พิซซ่าหน้าไข่นะคะ เดี๋ยวจะมีคนชิม ให้น้องชิมก่อนไหม
กอ
นี่น้องชิมก่อน น้องชิมก่อน นี่ เดี๋ยวให้น้องชิมก่อน yes นะ น้องชิม Eat show mommy Eat show mommy Eat show Eat show Use spoon can Use spoon hot Yeah okay try. Ooh, so long. Wait, wait, wait. Take first. Wait ah nah. Wait.
อุ้ย อุ้ยชีส โอเค นะ Hot hot or not? Wow, yeah, it's show then good or not? Tell me now. Not.
Good.
Huh? Good or not?
Good.
Very good pizza, right? Thank you so much.
Right.
ไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ น้องบอก good เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟนะคะ ไว้จะรอทำเป็นคลิปนะคะ
Pineapple.
ให้เพื่อนๆนะคะ
Pineapple.
ไว้ทำทานนะคะ มาแล้ว นี่เลยอีกหนึ่งคนมารอแล้ว
อันนี้เป็น egg เหรอ
Egg pizza rice โอเค
แม่
นี่นะคะ
มี pineapple เหรอ
No have pineapple.
<gasps>
No have pineapple. Okay, eat first. Eat, show me. Yeah. Wow. Good or not? Okay, thank you. Wow. Delicious. Wow. Ooh. <laughs> Okay. อร่อยไหมครับ
อร่อย
Okay, thank you. Go eat there. นี่นะคะ เดี๋ยวรอเด็กๆนะคะ เรียนด้วยกินด้วยนะคะ แล้วว่างๆจะมาสอนวิธีทำตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ พอดีวันนี้มันฉุกละหุกเนาะ เอามาโชว์ให้ดูก่อนว่าวันนี้เรากินอะไรกัน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย